ก็สบายดีพี่น้องเบิดสุขูทุกคนอีกเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้สิได้ไปงานแจกพ่อเฒ่าพรมที่ว่าเคยลงคลิปไปเนาะ ไปงานแจกพ่อเฒ่าไอ้พี่น้องเอ้ยได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ไป ก็สิมีหยังมีหยังก็ไปติดตามชมกันอยู่พุ่นเนาะพี่แม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีเฒ่าแม่ก็สิไป
หายหักคอ
เฒ่าแม่กำลังเอาหลานพี่น้องเอ้ย ไปกับเฒ่าแม่พาเฒ่าแม่ไปเฒ่าแม่นี่เป็น ก็เป็น เป็นหลานอีกเนาะ บอกข้างก็คือเป็นเหลนน่ะนะ เพราะว่าแม่ของเฒ่าแม่นี่เป็นนั่น
อยากไปทำยายทวดนะ
เป็นเอื้อยของของมันพ่อเฒ่าเนาะเอื้อยแท้ๆนะพี่น้องเอ้ย
ไปน้ำพ่อใหญ่เนาะไปน้ำยายทวดเนาะ
เดี๋ยวนี้มีเวลาก็สิเที่ยงนะพี่น้องสิบโมงกว่าแล้วนี่ รอเขามาเตียงหมอนั้น แมวก็
มันจะเป็น
ยังบ่เห็นน้องเถือสิได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเถือก็ได้เพราะมันสวยเลยเนาะพี่น้อง ไปไปติดตามชมกันอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ เอ้าสบายดีน้องยายะ
สบายดีสบายด
สีบายด
ใหญ่ใจีดีเลยป้าลุงสบายดีป้าลุง
พ่อใหญ่สิไป ไปบุญพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จะพา แม่ใหญ่ไปบุญ
ไปแจกเข่า
บุญแจกข้าวของพ่อเฒ่า
บุญแจกเข่า
บรรณาจารย์เฒ่าพรม
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
อยากไปน้ำพ่อใหญ่
ไป
ไปนำพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำพญาย
หลานก็ได้
อ่ะ
หายน้ำลูก
หายน้ำพญาย อ่ะ
ว้ายหูจักความเลย <laughs> ไหนดูดิ ไผนี่
บายบายจ้ะบาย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 
ห่วย อ้ายห่วยห่วย
บาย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 
ห่วย
โอ้ย จับเพิ่มไปเลยหนักหนักนี่ หนักหนักหนัก
โอ้ยวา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 ย
พุ่งกระเดียดไปลูก
วาย บ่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 จากมานำพี่น้องยังมานำพ่อใหญ่
จะไปน้ำจะไปน้ำพ่อใหญ่ โอ้ย เอาเอาแน่บ่พอมีแห้ง
มา
เอ้ย
มา โอ้ยอยากมานำแม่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 
โอ้ยเน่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 บาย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 นาน
อืม ติดผู้ใหญ่แล้วบาน อย่าอย่าติดผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไปใช้กับบ่ได้ดอกบาทได้บอก
เนี่ยแล้ว
น่ะ ให้นำกับหัวจัก
แล้ว แล้วพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งกันไปชมกันอยู่งานพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ก็ได้
ไปบอล
ว่าสิ
ไปบ่เห็นบุญแจกไปแล้ว
ไปบุญแจกก่อน ไปบ่ได้มันเป็นกระสั้นเนาะพี่น้อง
พี่น้องกระชั้นเนี่ย
อืม อืม
สวัสดีพี่น้อง นาโมนำ แจกเขาละเบา
แม่พี่น้องเฒ่าแม่เพิ่น
อะไร
ผู้อื่นละบ่าวพิงพิงเนาะ
อานันดา
ลูกพี่ลูกน้องพี่น้อง
ไอ้ เพียงกับขันธะขันเกงพี่น้องเนาะ ท่านท่านกับพี่น้องเฮา อยู่ที่กับมือแลนเด้อพี่น้องเด้อยั่งได้
เออ
เนาะ แล้วภัตตาหารเพลแล้วจังสั้นกับแม่น ครูบาเพิ่นก็ส่งเข้าวัดอีกซะก่อนเนาะ ถือว่าบ่ายจังสิ พวกเฮาก็จะได้นิมนต์เพิ่นออกมาอีกคือเก่าพี่น้องเฮา
อันนี้คือเมียเพิ่นเนาะเมียพ่อเฒ่า
เพื่อว่า สิ อ่าเก็บลูกกันแน่จังซั่นเด้
เมียใหม่เพิ่นพี่น้อง
เนาะ ก็เลยใส่ปริตาบางคุณจังซี่เอาพี่น้องเนาะ อ่า
ฮะ
ห่างหากาเกียมไว้นั่นแหละพี่น้องเฮาเนาะ
ใส่กันโลดแม่
พวกเฮาก็ เฮ็ดไปตาม ประเพณีนะพี่น้องเนาะ
กองบุญก็มีอยู่สี่กองเนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็
บ่าวคำก็ได้มา
สิได้เขาพักผ่อนอยู่วัดหันซะก่อน
โง่
มันเป็นนั้นพี่น้องเฮาเนาะ
บุญนำเฒ่าแม่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เฒ่าแม่เพิ่น
ตอนบ่ายจังซี่
เป็นผู้ทำบุญโลด
ก็สิแม่นเก็บดูกแต่ว่าพี่น้อง
ขอให้บุญกุศลเนาะ
เนาะ อ่าเก็บดูกแล้วก็ท่อนดูกท่อนด้วยอ่าเก็บดูกแล้วก็พวกเฮาก็
คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
สิได้เอา ไปบรรจุ เนาะ อยู่ วัดเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ท่าของเมียเพิ่นจังซั่นเนาะ ไอ้น้องลูกหลานจังซั่นเนาะ บ่ให้ละเลยตามเวียกงานยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อเนาะมื้ออื่นพุ่นพี่น้องเอ้ย
เสียงบ่สุภาพหรือว่าภาพบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ เออจังสิได้ถวาย ทานกองบุญกองทานจังซี่ได้ อ่านี่ก็ยัง ห่างหากาเกียมทั้งหมดจังว่าพี่น้องเฮาเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าพักผ่อนอยู่พุ่นก่อน
ก็คือลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องที่เดินเข้ามา
สายเพลแล้วนะพี่น้องนะ เนาะ ถึงยามถึงเวลาก็
บ่าวคำก็บ่ได้ค่อยบ่ค่อยได้มานะเฮิงก็อยากลงอยากลืมนี่พี่น้องเอ้ย
ก็มาจังซี่เนาะ ก็ได้นิมนต์เพิ่นมาคือเก่าเนาะ พวกเฮาก็ปฏิบัติตามแผนเนาะ ลูกหลานผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลท่าน บ่ทันได้ให้ละลงไปมาได้พี่น้องเอ้ย เออตั้งมกตั้งใจใส่บุญใส่กุศลนั่นล่ะทั้งสร้างบุญอ่าน้ำลุงหาจังซี่เนาะนำลุงพรมนะนะ ลุงพรมเว้าแล้วก็
ตอนนี้พระเพิ่นกำลัง
เว้าชื่อลูกเล่า
ฉันอาหารเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ อ่าเว้าใส่ลุงพรมซะเลยเนาะ
ก็รออีกสักครู่เนาะพี่น้องต้องดูไปเรื่อย
มาแล้วเพิ่นก็สิเว้าลูกเล่า
เดี๋ยวบ่าวคำก็สิไปหาถ่ายให้เบิ่ง
จังซั่นเนาะ แต่ว่าเป็นหยังจะเว้าได้เป็นหยังจะเข้าบ่ได้ล่วงเกิน
ทุกหม่องทุกมุมเนาะ
เนาะ เออ
สบายดีสบายดี เออเท่านี้แหละสบายดีสบายดี เขามองมีเบียร์แล้ว แต่ยังกินอันนี้นะ อายเพิ่นเบิ่งน้ำแน่ โอ้พี่น้องเอ้ยมีซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางอันมันบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย ฮักก็ฮอดข่อยก็ได้ พาทำแม่มา ไปถาพวกนั้นเขาบ่มาง่าย เอาเร็วเด้อ เออ สิกินน้ำระเบาตัวเองนี่แหละ แนวอยู่ในกินเพิ่นก็ เพียบพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังก็มีเด้อพี่น้องในอยู่ในกินเพิ่น กำลัง มีหยังแมลงงานบ่ เออแล้วแล้วเนี่ยก็คือแล้วเนาะ อันนี้ก็คือระบ่าวพี่น้องเอ้ยลูกของพ่อเฒ่าผมเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดคุณหน้าคุณตา หลุดรอคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวคำมันสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อ อ่าบ่าวคำก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังปรึกษากันสิเอา เอาหมอลำพี่น้องเอ้ยมีหมอลำเรื่องเด้อหมอแรงเด้อ อยู่บ้านนาจารย์เนาะเมืองสงขลาแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกันเนาะติดตามชมหมอลำเรื่องกับคณะอันที่ไปลำอยู่หนองเคียนหรือว่าบ้านพ้องติ้วเนาะพี่น้องเนาะลำเมื่อคืนนี่ ยังคณะนี้ก็ เฟงนคร เบ่งนครพี่น้องเอ้ย เบ่งนคร บ่าวคำที่ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งที่ว่า คนไปคนมาเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยังใหม่ยังใหม่ ยังอายอยู่ถ่ายกันเลย <coughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งกันอยู่ให้กิน มีแต่พี่แต่น้องพี่น้องเอ้ย ค่ำกันเลย มีหมอลำเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ คณะเป่งนครพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังจัดแจงอาหารการกินเนาะ ภาพบ่แจ้งหรือบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ แต่บาง มากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย แม่จักเพิ่นกินข้าวใช่ถ้าแม่ก็ได้ แม่เพิ่นกำลังนั่งเนาะ มีหมอลำในแม่เอ้ยมื้อแลงน่ะ เจ้าบ่ได้เมื่อดอกเนาะ เมื่ออยู่บ่เออเมื่อแล้วจะเอามาใหม่ เมื่อจะเอามาใหม่พี่น้องเอ้ย เออ
เรื่องแล้ว เมื่อซะก่อน
เออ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  กินข้าวกินน้ำเลยเนาะแม่เนาะ กินข้าวกินน้ำเลยเนาะ กินแล้วกินแล้ว พูดผมไปกินแล้วเขาระเบา เออเออเออพวกพวกนั้นกำลังมาพวกนั้นก็ได้ แขกผู้สาวเพิ่นกำลังมาพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งก่อน ทางใดทางนี้ มีหยังแถวนี้ กำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย มาซ่ามาสวยสำคัญพี่น้องเอ้ย แรงมีหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คือลูกชายเพิ่นเนาะพี่น้อง
นี่เอานี่กับพ่อเลย
เพิ่นโดยโดย บอกเพิ่นแล้วบ่มีหมอลำเรื่องเนาะบ่าวนี่เนาะ โดยโดยมีลำเรื่องพี่น้องเอ้ยมาแรง อยู่บ้านอาจารย์คณะเป่งนครเนาะ ที่ลำบ้านห้องที่อุเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มามวนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อแขกผู้มีเกียรติเบิดสิผู้คนมาเอาบุญกันเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้ามันชิโน่เจ้าก็ยังมา ก้อนมามึงก่อน เจ้าคอยจะมาก่อนเจ้าต้องขึ้นแรกแน่เจ้า มาชิโน่
แม่ แม่ จะรอคอยเมื่อก่อนแป๊บหนึ่งคอยมาใหม่ ลงเฟซลงไลน์ก่อน <laughs> สบายดี ก็ปอลปอลี่ฮักกมาพี่น้องเอ้ย มานี่ก็จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มาแรงจะม่วนเอาคลิปเจ๋งๆพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ สมนี้สมควรแหละ บ่าวคำก็ได้ เราอยู่ให้กินเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ถอดสายตรงนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่มื้อแลงที่มีหมอลำมาลงเนาะพี่น้องเนาะ คณะเป่งนครพี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านก่อน